สีครับวันนี้นะครับ เราก็จะมารีวิวนะครับ เกี่ยวกับ การเลี้ยงบอนนอกตู้นะครับ มาดูได้นะครับ มีทั้งนอกตู้แล้วก็ในตู้นะครับ ให้ดูกันเลยนะครับ ตอนนี้เป็นตู้ใหม่ที่กำลังเตรียมนะครับ ขยายตู้เพิ่มนะครับ ในพื้นที่เล็กๆนะครับ เราก็สามารถ เลี้ยงบอนได้นะครับ อันนี้ถามว่าทำไมถึง มาเลี้ยงอย่างนี้นะครับ มันสวยไหมครับ สวยมากนะครับ ดูนะครับ อย่างนี้เป็นชายชนนะครับ ใบใหญ่กว่ามือผมอีกนะครับ ให้ดูนะครับ แต่เราต้องมีสแลนนะครับ สแลนนี้ 70% นะครับผม อันนี้เลี้ยงในตู้นะครับ วางให้ห่างกันนะครับก็จะโตสวยงามนะครับ อันนี้จะเป็นเจ้าจักรพรรดิด่างนะครับ ขึ้นมาขาวจั๊วเลยนะครับ ไม่รู้จะรอดไหมนะครับ แตกหน่อขึ้นมานะครับ ให้ดูนะครับ ตอนนี้เป็นอยู่นอกตู้นะครับ พอเขาโตสักระยะหนึ่งนะครับ ต้นที่เราจะทำการขยายนะครับ ทำจำนวนนะครับ เราก็มาเลี้ยงให้เพื่อให้เขาลงหัวนะครับ เพื่อให้เขาลงหัวนะครับ ก็เลี้ยงนอกตู้เลยนะครับ นี่เจ้าจักรพรรดินะครับผม บอนโดนแดดนี่จะสวยงามนะครับ แต่ต้องโดนแดดประมาณ 70% นะครับ ใช้สแลน 70% นะครับ อันนี้ก็จะเป็น เพชรเจ็ดสีนะครับ ที่ผ่าแล้วก็ด่างขึ้นมานะครับ ได้จำนวนหลายต้นเลยทีเดียวนะครับ เห็นไหมครับ สวยงามนะครับผม ตัวนี้ก็จะเป็นดารานพ พรหมพิมานนะครับพรหมพิมานไม่ใช่ดารานพรัตน์ นะครับ แล้วก็ เป็นชายชนนะครับ ตัวนี้จะเป็น เขาน่าจะเป็นมีการไปตั้งชื่อไปแล้วนะ ผมไม่รู้จะชื่ออะไร แต่ว่าผมจะเรียกด่างเขียว จุดแดงนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น เศรษฐีพันล้านนะครับ แล้วก็มาเพชรเจ็ดสีนะครับ ด่างสวยครับผม ให้ดูกันนะครับผม เป็นชายชนนะครับ ท่านที่มีพื้นที่เล็กๆที่บ้านนะครับ ท่านก็สามารถเลี้ยงได้นะครับ สวยงามนะครับ ให้ดูบอนกาบนะครับ พญานาคราชนะครับกำลังสวยเลยนะครับ พญานาคราชนะครับ แล้วก็วังทองนะครับผม แล้วก็ลุ้นด่างกันอีกรอบนึงนะครับสำหรับ ยอดมงกุฎนะครับ ต้นนั้นน่าจะด่างแล้วนะครับ เพชรเจ็ดสีนะครับ ใบใหม่ขึ้นมานะครับ ใบใหม่ขึ้นมาด่างแล้วนะครับ สวยงามนะครับ นี่เป็นลูกไม้นะครับ ลูกไม้แดงเข้มลายจุดนะครับ หน้าคล้ายๆหน้าศิลาแต่ไม่ใช่นะครับ แต่เป็นลูกไม้นะครับ เลี้ยงบอนให้มีความสุขนะครับ อันนี้ตู้อนุบาลนะครับสำหรับลูกไม้ที่ แล้วก็รวมๆกันนะครับที่ผ่ามาแล้วนะครับ เริ่มโตกันแล้วนะครับ เริ่มโตกันสวยงามแล้วนะครับ ระยะหนึ่งแล้วก็ตั้งแม่นะครับ สวยงามนะครับ นะครับ ให้ดูนะครับ พื้นที่แค่นี้ครับที่บ้านนะครับ ยังไม่ตำตู้เพิ่มนะครับ พื้นที่ไม่กว้างนะครับแค่4 เมตรนะครับ แล้วก็ตอนนี้เรามีตู้ในบ้านอยู่ประมาณ7ตู้นะครับ 4 5 6 7นะครับ ให้ดูนะครับพื้นที่อย่างนี้เองนะครับ ตอนนี้3นะครับ แล้วก็4 5นะครับ แล้วก็ตู้นี้6นะครับ แล้วก็นี้ก็จะเป็นพวกเงินไหลนะครับ เงินไหลด่างแล้วก็มาวางไว้อย่างเงี้ยครับ โตสวยงามครับบอนสีนะครับ ท่านที่กำลังตัดสินใจนะครับ พื้นที่บ้านว่างๆนะครับ ลงเลยนะครับ นะครับ ก็วันนี้เป็นการมาแนะนำกันนะครับ ในการใช้พื้นที่ใช้สอยให้เกิดประโยชน์นะครับ พื้นที่เห็นไหมครับ ผมทำสแลนนะครับ มีแค่นี้นะครับ ตู้บอนก็มีแค่นี้นะครับ ยังไม่ เพิ่มจำนวนนะครับ ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับ เดี๋ยวรอบหน้าเราก็จะมาเฉพาะเจาะจงเลยนะครับ ว่าบอนสี เลี้ยงยังไงถึงให้ได้กัดสีสวยงามนะครับ ซึ่งผมก็มีสูตรการทำดินนะครับ การทำ ใบก้ามปูนะครับ ผสมยังไงนะครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ผมขอบคุณครับ